สวัสดีครับ ผมณัฐ อิ่มอารมณ์นะครับ ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทในตำแหน่ง Business Developer นะครับ เชื่อพระเจ้ามาแล้ว 6 ปี วันนี้ก็จะมาขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือผมให้รอดพ้นจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกครับ ครับ ก็โดย ช่วงต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ ก็ระหว่างที่ผมกำลังทำงานอยู่ ที่ห้องอยู่นะครับ แล้วก็กำลังจะลุก ออกไปข้างนอกนะครับ อยู่ดีๆก็มีอาการเดินเซนะครับ แล้วก็เริ่มวิงเวียนศีรษะนะครับ แล้วก็แขนขาซีกซ้ายเนี่ยเริ่มชานะครับ การเริ่มพูดได้ลำบากมากขึ้นนะครับ ผมก็เริ่มสำรวจตัวเองก็มั่นใจว่าน่าจะ เป็นอาการของโรคหลอดเลือดในสมองนะครับ ก็ตอนนั้นก็ต้องขอบคุณพระเจ้าอย่างมากนะครับ ที่ผมยังไม่หมดสติไปที่ยังมีสติอยู่นะครับ สามารถเรียกรถพยาบาลนะครับฉุกเฉินมาช่วยได้ ก็โดยตอนนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าอีกเหมือนกันนะครับ ที่ระหว่างที่ผมคิดได้ว่าจะต้องโทรตามศูนย์รถพยาบาลเนี่ย ตอนนั้นโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ข้างตัว แต่ว่า จังหวะนั้นเนี่ยก็มีเสียง ไลน์ดังขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ผมแบบค่อยๆคลานไปตามเสียงนะครับ เพื่อไปหยิบโทรศัพท์มาโทรแจ้งรถพยาบาลได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ถูกส่งตัวไปถึงโรงพยาบาลภายใน1ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าผมถูกส่งตัวไปช้ากว่านั้น ผมอาจจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือเสียชีวิตก็ได้ ก็ต้องขอขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมให้ผมพ้นวิกฤตช่วงนั้นมาได้ แม้ผมจะอยู่ในห้องคนเดียวก็ตามนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ถูกส่งไปรักษาตัวในห้อง ICU นะครับ ทั้งหมด 5 วันนะครับ โดยที่ ตอนที่อยู่ใน ICU นะครับ คุณหมอก็แจ้งว่า อาการของผมนะครับ ก็คือมีการเลือดออกที่ก้านสมองนะครับ ซึ่งไม่สามารถผ่าตัดได้ ก็ได้แต่ให้ยาแล้วก็รอดูอาการนะครับ โดยที่ระหว่างนั้นเนี่ยอาการของผมก็ยังมีก็คือมีอาการเวียนหัวนะครับ สายตาเห็นภาพซ้อนนะครับ มีการ พูดไม่ชัดนะครับ แล้วก็แขนขาข้างซ้ายนะครับอ่อนแรง ระหว่างนั้นก็คือจิตใจผมนะครับ ก็เริ่มสับสนท้อแท้แบบแล้วก็สิ้นหวังนะครับ รู้สึกมองไม่เห็นทางออกนะครับ ระหว่างนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ผมก็ได้อธิษฐานนะครับ ขอฝากภาระปัญหาทั้งหมดนะครับ ไว้กับพระเจ้านะครับ แล้วก็ขอให้พระเจ้าอยู่ด้วยกับผมนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าพระองค์อยู่ด้วยนะครับ ผมจะผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ครับ หลังจากออกจากห้อง ICU นะครับ ผมก็ได้ย้ายมาที่ห้องพักผู้ป่วยรวม ขอขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ให้ผมได้รับกำลังใจจากหลาย ๆ ทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะครับ ในคริสตจักรที่แวะเวียนไปเยี่ยมผมเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ พี่น้องในคริสตจักรและผู้นำนะครับ ที่อธิษฐานเผื่อผมในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งมันเป็นกำลังใจให้ผมต่อสู้ต่อไปได้อย่างมากนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ ผู้ป่วยเตียงข้างๆนะครับ ซึ่งเขารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้เขาได้แนะนำผมใน การปรับตัวนะครับในการอยู่รักษา ที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งวันรุ่งขึ้นนะครับ คนไข้เตียงข้างๆคนนี้ก็ ย้ายออกจากโรงพยาบาลครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณหมอก็ได้ประเมินว่าอาการของผมนะครับ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ จนคุณหมอเนี่ยอนุญาตให้ผมกลับมาพักฟื้นที่บ้าน แล้วก็ทำกายภาพบำบัดที่บ้านเองนะครับ โดยที่ผมยังมีอาการ เวียนศีรษะอยู่นะครับ แล้วก็แขนขาซ้ายอ่อนแรงทำให้ไม่สามารถ ลุกขึ้นยืนและเดินเองได้นะครับ โดยคุณหมอประเมินว่า น่าจะใช้เวลาฟื้นตัวนะครับ ประมาณ 1 เดือน แล้วก็ในส่วนของสายตานะครับ ที่ผมมองเห็นภาพซ้อน คุณหมอก็ประเมินไว้ว่าน่าจะใช้เวลาพักฟื้นประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ผมสามารถ ลุกขึ้นยืนเดินเองได้ใช้ชีวิตได้ปกติ และสายตาก็กลับมาเป็นปกตินะครับ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระองค์ทรงเยียวยารักษาผมให้หายอย่างรวดเร็วครับ และระหว่างช่วงการรักษานะครับ ก็ได้รับกำลังใจที่ดีมากจากครอบครัวนะครับ ที่คุณแม่และน้องชายนะครับ คอยดูแลเราตลอดช่วงรับการรักษานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ทำให้โอกาสนี้ทำให้น้องชายเนี่ยได้มีโอกาสมาที่คริสตจักรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยได้เปิดใจเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยมากขึ้นครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระคุณซ้อนพระคุณนะครับ ที่นอกจากพระองค์จะทรงช่วยให้ผมพ้นวิกฤตจากวันแรกนะครับ พระองค์ยังทรงเยียวยารักษาผมให้อาการผมดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ผมจึงมั่นใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นะครับ และ พระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่งนะครับ และพระองค์ก็รักผมด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมก็ตั้งใจที่ว่าจะใช้โอกาส ใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงประทานให้นะครับ ใช้ชีวิตอย่างถวายเกียรติพระเจ้าอย่างเต็มที่ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะหนุนใจทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่รู้จักพระเยซูนะครับ ให้รับพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของท่านนะครับ แล้วพระองค์จะทรงช่วยเหลือเรานะครับ เมื่อเราร้องทูลกับพระองค์นะครับ ดังที่พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือชีวิตผมไว้นะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ
ซึ้งพระคุณอีกครั้ง